โครงการใหม่ 15 แปลงนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ 13 แปลงแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าใครจอง 5 แปลงแรกเนี่ยจะได้ส่วนลด100,000จองไป 2 นะครับ ก็โปรโมชั่นนี้ เหลืออีกแค่ 3 แปลงนะครับ แปลงนี้เนี่ยอยู่ตำบลคลองม่วงนะครับอำเภอปากช่องนครราชสีมาก็คือเขาใหญ่เนาะ เป็นที่โฉนดนะครับโฉนดครุฑแดงเลย ตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นถนนลาดยางนะครับ ความกว้างประมาณ 8 เมตร เมื่อกี้ช่างมาพูดคุยกันแล้วนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วเราก็ปรับที่ดินด้านในเนี่ยให้สูงกว่าถนนด้วยอ่ะ นี่ ที่ดินแปลงละ 200 กว่าๆนะครับ ประมาณ 209 250 ตารางวาไปถึง 400 520 ตารางวานะครับ ตารางวาละ 7,500 บาท ยกเว้น 2 แปลงแรกที่อยู่ติดถนนหน้าโครงการเนาะ แปลงนั้นตารางวาละ 7,900 นะครับ ก็ต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ถนนหน้าโครงการกว้าง 10 เมตร ถนนในโครงการเนี่ยกว้าง 8 เมตรนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าเราทำเป็น 3 เฟสให้นะฮะ มีกล้องวงจรปิดให้ มีไฟส่องถนนตอนกลางคืนให้นะครับ ไม่มีค่าส่วนกลางนะทุกคน แล้วก็ ไม่ต้องมีค่าโอนด้วยนะครับนี่สำคัญเลยนะ แถมวิวที่ท่านจะได้เนี่ยนะครับ หลายครั้งนะครับที่เรามาโครงการเก่าของเราด้านบนตรงนี้นะครับ ผมไม่ติดเรื่องวิวสักนิดเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่มา เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสวยมากและสวยจริง ๆนะครับ แล้วก็พอมาตรงโครงการนี้เนี่ยด้วยความโปร่งความโล่งที่เพิ่มขึ้น วิวเขาแบบนี้ก็สวยขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 500 กว่าเมตรแต่ทุกคนเหมือนแปลงนี้อยู่บนเนินนะครับ ก็ไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแล้วนะ น้ำก็เราก็เจาะให้ใช้กันเองภายในโครงการเนาะ ใครสนใจพิมพ์สนใจมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบว่าเราต้องพูดต้องคุยกันยังไง ลมเย็นตลอดเลยนะ ทุกครั้งที่มาเลยจริงๆครับ